จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆเข้าโรงเห็ดนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งว่าอัน โรงเรือนที่ดัดแปลงจากโรงเรือนแปลงผักนะจ๊ะเนาะเวลาใส่ก้อนเห็ดล่ะ เขาสิเป็นลักษณะแบบใดเนาะจ๊ะเนาะ ความทนเขาเป็นจั่งใดแหน่เนาะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้ประมาณพันกว่าเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเนาะแถวนี้จ้านี่พันกว่าเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าก่อนที่ใส่นี่ โรงเรือนเป็นลักษณะแบบใดเนาะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เด้อจ้ะเพื่อนๆเนาะนี่เด้อจ้ะนี่คือก่อนที่เอาก้อนเห็ดวางเด้อจ้ะเนาะเพื่อนๆเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนเนาะ นี่นะจ๊ะนี่ก็คือ เอ็นนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนาะจ้ะ นี่เอ็นนะจ๊ะเนาะ ข้างล่างนะจ๊ะเนาะเพื่อน เสริมนะจ๊ะเด้อ คือเอาเอาอิฐใส่นะจ๊ะเพื่อนเนี่ย นี่นะจ๊ะเนาะ เอาอิฐใส่เด้อจ้ะเด้อห้องหนึ่งก็ประมาณสามก้อนเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเนาะ เพื่อเขาสุดเด้อจ้ะเนาะ เพื่อนานไปเนาะจ้ะรดน้ำไปเรื่อยๆแล้วเขาสิสุดเนาะจ้ะเนาะ ใส่ทุกทุกอันเด้อจ้ะเด้อทุกช่องเด้อจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเนาะจ้ะ ช่องละสามก้อนเด้อจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็สิบ่ได้ใส่ สูงปานใดจ้ะเพื่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นดัดแปลงจากโรงเรือน จากโรงเรือนผักจ้ะ แต่ก่อนปลูกผักนะจ๊ะเพื่อนเนาะ ก็เลยมาดัดแปลงเนาะจ้ะเนาะดีกว่าสิรื้อออกเด้อจ้ะเพื่อน นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่คือใส่แล้วนะจ๊ะเนาะ ได้ประมาณหนึ่งพันกว่านะจ๊ะเพื่อนเนาะ ก็สิมีก้อนอิฐเนาะเนี่ยเนาะก้อนอิฐทั้งใต้ เพื่อรับน้ำหนักเขาเด้อจ้ะ เพื่อความแข็งแรงจ้ะ พอโดนไปแล้วสิรดน้ำแล้วมันสิทรุดเด้อจ้ะเพื่อนเนาะเพราะว่าก้อนเขาก็สิหนักกว่ากว่าเก่าหลายเท่าเลยจ้ะเนาะเพื่อนเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิเพื่อนสิเดี๋ยวสิพาเพื่อนมาชมโรงใหม่เนาะจ้ะเนาะ โรงใหม่ที่ดัดแปลงออกมาจากนี่แหละจ้ะเอาต้นแบบมาจากโรงเรือนนี่แหละจ้ะเนาะเพื่อนเนาะ ว่าสิคืบหน้าไปขนาดใดแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเพื่อนเนาะ อันนี้ก็ขึ้นโครงเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อทุกอย่างเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ ขึ้นโครงหมดเลยนะจ๊ะเด้อเพื่อนๆอันนี้ก็ดัดแปลงมาจาก โรงเรือน ผักคือกันเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆแต่ก็มาใส่ความสูงใส่ความอันนี้ใหม่เนาะจ้ะเนาะอันนั้นมันเตี้ยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ กว้างนะจ๊ะเพื่อนเนาะ กว้างสองเมตรนะจ๊ะเด้อ กว้างสองเมตรจ้ะความกว้างจ้ะ ความกว้างของช่องเด้อจ้ะเด้อสองเมตรจ้า เสาเมตรหกสิบห้าเด้อจ้ะเพื่อนเนาะเสาเมตรหกสิบห้าจ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้เสาไม้ไผ่ในสวนนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะจ๊ะนั่น นี่นะจ๊ะ ก็ประหยัดไปอีกจักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนเนาะ เธอพามาเบิ่งเสากลางเด้อเพื่อนเด้อ นี่นะจ๊ะเสากลาง เสากลางนี่เป็นไผ่หวานเด้อจ้ะเพื่อนเด้อไผ่หวานแบบ ใหญ่แห้งเลยจ้ะเด้อความแข็งแรงของเขาจ้ะ อันนี้คือของในสวนหมดเลยจ้ะเพื่อนเนาะ ดัดแปลงมาจาก อันนั้นโรงเรือนผักนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ นั่นน่ะจ้ะโรงเรือนต้นนั้นเป็นต้นแบบนะจ๊ะเนาะ ต้นแบบของโรงเรือนต้นนี้จ้ะ ข้างล่างนี่จ้ะนะจ๊ะเนาะข้างล่างนี่ก็สิเสริมคือกันเด้อเพื่อนๆเด้อเอาก้อนอิฐมาใส่เด้อจ้ะเสริมให้มันแข็งแรงเด้อจ้ะเนาะ ให้มันรับน้ำหนักของก้อนอิฐได้เด้อจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะนี่นะจ๊ะ ความห่างสองเมตรเด้อจ้ะเด้อความสูงเมตรหกสิบห้าจ้า แล้วก็สิตีระแนงจังซี่นะจ้ะเพื่อนๆระแนงแบบบ่ได้ถี่เด้อจ้ะเด้อ สองเมตรก็ประมาณ สิตีระแนงประมาณหก แผ่นนะจ๊ะเด้อ เป็นแผ่นแบบนี้นะจ๊ะเนาะนี่ ไม้ไผ่แบบนี้นะจ๊ะ ไผ่ใหญ่เด้อจ้ะเด้อมันเป็นไผ่หวานจ้ะ ไผ่หวานต้นใหญ่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ห้องหนึ่งประมาณหกแผ่นเนาะจ้ะเนาะ เสริมเพื่อความเข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีเสริมอีกอยู่นะจ๊ะเด้อเพื่อนๆเนาะก็สิเอาเอ็นใส่ให้เขาเด้อเพื่อนๆเด้อ เอาเอ็นใส่คือเก่าจ้าเอาเอ็นใส่แบบลงลงนั่นนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ ประหยัดแต่ว่าก็ต้องแข็งแรงนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ ประหยัดอยู่ใหม่จ้ะแต่ว่าต้องให้มันแข็งแรงจ้ะเพราะเขาต้องรับน้ำหนัก ก้อนเห็ดจ้ะ เพราะเวลารดน้ำไปละ มันก็สิหนักนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะสิเฮ็ดให้โรงเรือนพังได้นะจ๊ะเนาะ จ้าก็สิประมาณนี้แหละจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า